สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะ จะมาแบ่งปันสูตร หมูแดดเดียวค่ะ สูตรหมูแดดเดียวของคุณป้าขาเลาะนะคะ จะไม่ใส่ซอส จะไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะ เพราะว่าคุณป้าว่าเวลาเอาไปทอดแล้วคุณป้า อ่าได้กลิ่นซอสกับน้ำมันเวียนหัว มันไม่อร่อย คุณป้าก็ สูตรของคุณป้านะคะ จะมีแค่ น้ำตาล น้ำปลา ชูรส แค่สามอย่างนี้นะคะ อันดับแรกเราต้องมีหมูนะคะ นี่ค่ะเราก็ไปซื้อหมู วันนี้คุณป้าเนี่ยใช้หมูส่วนที่เป็น ไหล่ของหมูนะคะ มันจะนิ่มคล้ายๆ อ่านุ่มติดมันมีมันแทรก จะคุณป้าว่ามันอร่อยกว่าสะโพกหมูนะคะ ลองลองลองกินดู แต่มันไม่ถึงกับมันจัดเหมือน คอหมูอะ ช่วงช่วงเป็นเนื้อ หัวไหล่ของหมูเนี่ยค่ะ นี่คุณป้าก็ไปซื้อมาจาก แมคโครนะคะ วันนี้คุณป้าจะทำหมูแดดเดียวไปทอดขายที่ตลาดนะคะ จะทำวันนี้สิบโล ก็จะมีสูตร ให้เลยค่ะ สูตรที่ทำขายอยู่นะคะ ก็คุณป้าขายทั้งแบบทอดแล้วก็ แบบไม่ทอดค่ะ ถ้าเกิดว่า ทอดแล้วก็ขีดละห้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดไม่ทอดนี่ก็ขีดละสามห้า สามขีดร้อยนะคะ ถ้าใครอยากสั่งคุณป้าก็สั่งได้นะคะ ออนไลน์คุณป้าคิดค่าส่งนะคะ คิดค่าส่งครั้งแรกนะคะ หกสิบบาทนะคะ กิโลแรก หกสิบบาทค่ะ ยินดีส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ส่วนเมืองนอกไม่ส่งค่ะ เพราะว่าคิดว่าคงจะค่าส่งแพงกว่าค่าหมูแน่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ซื้อหมูมาแล้วก็มาหั่นนะคะ การหั่นก็คือหั่นพยายามมองหาลายเนื้อนะคะ หั่น เราอย่าไปตัดอ่าลายเนื้อนะคะ เซลล์มันอะเส้นเนื้อหั่น จะไปตัด ให้เราหั่นตาม อ่าลายเนื้อนะคะ คือหั่นตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ ป้าก็เรียกไม่ถูกอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ แต่ว่าอย่าหั่นตัดนะคะ ถ้าหั่นตัดแล้วมันจะทำให้ หมูเราแห้งแข็งนะคะ ตอนทอดนะคะ เราจะไปหั่น อ่าขวางลายเนื้อนะคะ หั่นตามแนวที่แนวเนื้อมันไปทางไหนก็หั่นไปทางนั้นนะคะ เราจะ เดี๋ยวเราหั่นหมูเราก็จะรู้นะคะว่าทางไหนเป็นทางไหนเนี่ยค่ะ ก็พยายามการหั่นหมูลายนี้นะคะ จะทำให้เนื้อหมูเราไม่แข็งเวลาเราเอาไปทอดนะคะ มันจะ อ่าทำให้หมูเรานุ่มขึ้น เก็บความชุ่มชื้นในหมูได้นะจ๊ะ ก็สำหรับคนที่มีสูตรอยู่แล้วก็ ทำตามสูตรของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คุณป้ามาแบ่งปันสูตรที่คุณป้าทำ กินทำขายค่ะ ก็อร่อย ลูกค้ากินก็ติดใจนะคะ อร่อยทุกคนค่ะ ทำขายประจำ คุณป้าก็เป็นแม่ค้านะคะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนวัตถุดิบเพื่อไม่ให้ลูกค้า เบื่อ ของกินจำเจนะคะ ก็หมุนเวียนไปเรื่อย ทำไปขายหลากหลายอย่างค่ะนะคะ แล้วก็หั่นหมูไว้ เดี๋ยวไปดูวิธีการ อ่าปรุงรสกันค่ะ วันนี้ให้ดูหั่นหมูยาวๆเลย ก็มาถึงขั้นตอนการ ปรุง สูตรหมูแดดเดียวนะคะ สูตรนี้ก็ เพื่ออ่าเป็นการที่ว่าคุณป้า ลืมอัดก็เลยมาทำให้ดูตรงนี้ตอนคุณป้านะจริงๆแล้วก็ผสมเป็นน้ำซอสนะคะ อันนี้คือมาทำให้ดูนิดหน่อยเองนะคะ ก็ใครก็ผสมเป็นน้ำซอสได้นะคะ คือ อ่าใส่น้ำตาลครึ่งกิโล น้ำปลาครึ่งขวดนะคะ ป้าใช้ยี่ห้อทิพรสนะคะ แล้วก็ชูรสห่อละสิบบาทนะคะ ห่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาสองสามอย่างเนี่ยไปกวนให้มันละลาย แล้วก็มาแช่กับหมูของเรานะคะ แต่ว่าคุณป้านะทำขั้นตอนนั้นไปแล้ว นะคะ ก็เลยลืมแบบลืมกดอัดไง ก็เลยมาทำให้ดู อันนี้เลยใส่ ใส่ให้ดูนิดหน่อยพอเป็นพิธี เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ทำไมคุณป้าบอกว่าใส่น้ำตาลน้ำปลาครึ่งโล ทำไมในวิดีโอ ใส่น้อยจังนะคะ คือว่าก็ ใส่ให้ดูว่าใส่อย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วน่ะ เอาส่วนผสมสามอย่างเนี้ยไปคนให้มันละลายเข้ากันแล้วเราก็มาหมักในหมูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำตามนี้นะคะ ถ้าเกิดใคร อ่า อยาก ผสมก็ผสม ไม่อยากผสมก็ใส่แบบคุณป้านี่เลยก็ได้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปอย่างเงี้ยเลย ดิบๆเลยอย่างเงี้ยเลยก็ได้นะคะ แต่คุณป้าก็ว่าเออผสมมันกวนละลายมันมันจะเข้าเนื้อง่ายกว่า เข้าถึงง่ายกว่านะคะ เนี่ยใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วก็ คน นวดไม่ต้องนวดแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อหมูเราจะเละก็ประมาณ นิดๆหน่อยๆ คนๆขยำขยำเนี่ยค่ะ ให้มันทุกอย่างมันเข้าไปแทรกซึมในเนื้อนะคะ ประมาณสิบนาที แล้วเราก็ใส่ถุง ใครมีตู้เย็นก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ สองชั่วโมง ใครไม่มีตู้เย็นก็ใส่น้ำแข็งไว้นะคะ สองชั่วโมงนี่เราต้องแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวหมูเราจะเน่านะคะ ครบสองชั่วโมงก็เตรียมกระด้งนะคะ ออกไปตากหมูกันจ้า ค่ะแล้วก็มาตากหมูกันนะคะนี่ค่ะนี่คือกระด้งนะคะ ก็ใครมีกระด้งพลาสติกก็ใช้พลาสติกคุณป้าก็มีทั้งพลาสติกทั้ง ไม้ไผ่แหละค่ะ ก็ไม้ไผ่มันแพงเนาะอันนึงเป็นหลายร้อยอันอันละร้อยเงี้ยซื้อสามสี่อันก็ สามสี่ร้อยเงี้ยแต่ชำเยอะไง ห้าหกเจ็ดกระด้งเงี้ยก็ไม่ไหวก็ใช้ของพลาสติกมากนะคะเรียงให้หมูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ไว้สองชั่วโมงค่ะทุกหนึ่งชั่วโมงให้ไปกลับหมูนะคะเดี๋ยวหมูจะแห้งเกินไปนี่ค่ะก็จะได้เนื้อหมูออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะคุณป้าก็จะแบ่งส่วนหนึ่งออกมาทอดนะคะไปขาย สำหรับคนที่เขาไม่มีครัวเขาอยากกินหมูทอดแดดเดียวเขาก็ ซื้อแบบทอดนะคะสำหรับคนที่มีครัวเนี่ย เขาก็ซื้อแบบที่ยังไม่ทอดไปทอดเองเงี้ยก็จะถูกลงมาหน่อยเป็นขีดหนึ่งก็สามสิบห้า สามขีดร้อยถ้าทอดแบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเออชีวิตทำงานนะคะ ไม่มีครัวแต่ก็อยากกินหมูทอดกับส้มตำกับแจ่วบองกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยก็เนี่ยคุณป้าก็ทอดขายให้นะคะขายเป็นขีดเหมือนกันอันนี้ทอดแล้วก็ขีดละห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวก็ทอดออกไปที่ ขายที่ตลาด นะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำมันที่ทอดก็น้ำมันพืชธรรมดาแล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะเพราะว่าเราจะใช้ไฟแรงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลหมูเรามันมีน้ำตาลมันจะไหม้นะคะค่อยๆทอดใจเย็นๆนะคะ ทอดให้ สีสันออกมาสวยงามรับประกันความอร่อยทำตามได้เลยทำขายก็สูตรนี้แหละค่ะสูตรนี้คือหมูสิบกิโลนะคะถ้าเกิดว่าใครทำน้อยก็ อ่า ไปลดทอนเอาละจ้ะ ป้าก็มีแต่สูตรทำขายเนาะ ถือกินก็กินอยู่กับขายอันเดียวกันไง มีแต่สูตรทำขาย ก็เนี่ยค่ะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะทำหมูแดดเดียวทอดขายตามตลาดนัด ก็พอได้อยู่ยุคสมัยนี้นะคะหรือว่าจะทำขายออนไลน์ก็ได้นะคะหมูแดดเดียวแพ็คสุญญากาศเนี่ยค่ะ เขาก็ทำขายกันร่ำรวยนะคะอันนี้เอาสูตร รับสูตรเคล็ดลับอร่อยมาแบ่งปันเนี่ยค่ะสุกและนำไปขายขีดละห้าสิบบาทกันเลยจ้ะคุณป้าออกไปขายของก่อนนะคะขอบพระคุณทุกคนที่รับชมค่ะเป็นกำลังใจให้คุณป้าค่ะเราได้การกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งขอบพระคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านสวัสดีค่ะ